มาแล้ว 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 พบหัวล้านซิกแนว
ตรงนี้เนาะอันนี้แก้วน้อง
อีกเช่นเคย
ก็น้อง
มาครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ หัวล้านซิกแนว โอ้ ไฟลุกห่าขัวดากมึงเอ้ย มื้อนี้ครับ ก็คือว่ามีเมนูย่างเกิดขึ้นนะครับ กับหัวล้านซิกแนวอีกเช่นเคย ใหม่ครับ ไฟแห้งคักว่ะพ่อแม่พี่น้อง
เอามาคีบหน่อย โอ้โอ้โอ้มันสิความ
เมนูย่างหมูนะครับ มื้อนี้กับหัวล้านซิกแนวครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องมาครับมื้อนี้ ปาร์ตี้เล็กๆนะครับ กับทีมงานสายจวดของเราเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ โอ้โหเขียงหมูแม่น้อยนะครับ ฝากด้วยนะครับที่ตลาดแม่สำเนียงนะครับ
ข้าวเหนียว
ใครอยู่หนองบัวก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ มื้อนี้ก็จวดครับพ่อแม่พี่น้องเรียกว่าแบบมีส้มตำครับเมนูต่อไปมื้อนี้หัวล้านซิกแนวอีกจวดในเบิ่งจักคำนะครับ
งานโปรโมท
ก่อนจากนะครับมื้อนี้มารีวิวหมูแม่น้อยซื่อๆนะครับ แม่น้อยหมูสดนะครับ
ตลาดแลงแม่สำเนียง
ตลาดแลงแม่สำเนียงกอกครับ ไม่พูดเยอะนะครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดครับ
หมูสดสะอาด
น้ำจิ้มสูตรหัวล้านซิกแนวเองนะครับ เอามาไปพี่น้องกรอกน้ำกันครับจวด อืมแซ่บมากจุ๋ยแซ่บเวอร์ อือหือไว้มาเข้มยายจิ้มไรครับข้าวเหนียวครับหนึ่งโล ใส่ลงไปอีกสักคำอืมไก่ทอดนะครับ
ข้าวเหนียวครึ่งกิโล
จำด้วยครับไว้มาเด้อ
ล้างมือก่อนบอกไปตำส้มตำแล้วมีคนมาย่างหมูนะ
เอฟซีหัวล้านซิกแนว บ่กินเดี๋ยวเสียใจเด้พิกัดหนองบัวลำภูนะครับ มาก็อืมชอบไรไปแล้ว